สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อมื้อนี้บ่าวเบลอีสานกลับไปหว่านแหมา นี่ปลาเท่ครับผม ข้านเอา หลายโพด ในกระสอบกุ้งครับผมเดี๋ยวเราสิมาเทเบิ่งว่าเราสิหมานปานใดครับผมเราได้กุ้งมาแปดตัวครับผมถืกแหกับปลา อันนี้ก็ได้พอมาสมควรครับผมเดี๋ยวมาเทให้เบิ่งนะครับผมเนาะ นี่เป็น ปลาปลา ปลาบ้านแหหัวกะมาพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายปานใดครับผม มื้อนี้ไปเน้นกุ้งอย่างเดียวเลยมื้อนี้แต่ว่าก็ได้อยู่ แต่ว่าก็ได้อยู่เดะล่ะมาถึงบ่เอาก็ได้ อันนี้ปลาบางแลง ปลากด กดกับปลาดุก ตายแล้วไม่ให้ตายผม แยกกันปลากด ขยงหมูครับผมตัวใหญ่ครับปลาขยงหมูปลากดหินบ่บ้านเราเอิ้น ตัวใหญ่ครับไข่ นี่ครับ ปลากดน้อย ยังสิตายครับ กุ้ง เราต้องแยกออก ปลากดตัวงาม แยกกุ้งก่อนแยกกุ้งก่อน นี่ตัวใหญ่ครับผม ปลากดโอ้หลายตัวเติบตัวปลากดก็ได้ แต่ว่านี่พี่น้องน่าจะโลได้อยู่ปลาตะเพียนใหญ่ ถือแผล ตัวน้อย น้ำแดงมาครับปลาลง น่าจะไข่ออกแล้วล่ะ ตัวใหญ่ตัวนี้ ตะเพียนใหญ่น่าจะได้ครับโล หมดไปปลากดไปนี่ก็เป็นพวก หลายโพดเบ้านี่ ขยงหมูครับผม ตะเพียนหางแดง กับปลาสม หางโขงเอาเรียก นี่ครับเป็นปลา อันนี้ซุ่มบางแรงครับผม การขึ้นมา พวกบางแรงนี่ เติบหนึ่งเยอะ เดี๋ยวต่อไปเอาเบิ่งกุ้งพี่น้อง กุ้งแม่น้ำ จัดเด็ดๆเลยครับมื้อนี้ นี่แห กุ้งแม่น้ำ กุ้งมันลงครับผม ตายไปแล้ววะ นี่ไป อยู่ตรงกลางตรงนี้อ๋อตัวน้อยตัวนึง ตัวน้อย ตัวน้อย อืม อันนี้น่าจะเป็นพวก รุ่นลูกมั้งครับผม อืมซึ่งแม่มันอาจจะซี่มองเข่งมาแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเราได้จักตัว โอ้ ตัวไงครับนี่ ตัวที่หนึ่ง หนึ่งตัว หนึ่งตัว ตายไป ตายเบิดครับผมสองตัวบ่ทน สาม สี่ ห้า หก ดึงกล้ามขาดกล้ามยัง เจ็ด แปดตัว เดี๋ยวกุ้งสิบตัว กล้ามหักครับผม นะ ตัวที่เก้ากับตัวที่สิบครับ กุ้งน้อย ปล่อยละ นี่ครับผมจะเป็นผลงานของวันนี้ละ กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่ๆครับผม ถือแห เดี๋ยวอื่นเช้าสิ ขันลุกแต่เช้าเนี่ยก็สิไปบ้านนี่ครับผม เพื่อได้มาเติมกันครับผมเนาะนี่ก็เป็นกุ้งแม่น้ำสำหรับคืนนี้ครับผม สิบโตกับตัวน้อยๆสองโตนับเป็นสิบครับผม ครับสำหรับคืนนี้ก็ลาไปก่อนครับผมกับกุ้งแม่น้ำมันๆครับผม